ไม่เห็นเราสักที
อ้าวคุณเหรอคะ
อ๋อโอ้บังเอิญจังเลย
มาคนเดียวเหรอ
ครับคนเดียวครับ
นั่งด้วยกันสิ
<laughs> ครับรับได้ครับ
ไม่ขับรถเหรอคะ
คืองี้นะเห็นพักนี้อากาศมันอบอ้าวจะมากินของหวานให้มันชื่นใจนะครับ <laughs> เออ เออจริงสิแล้วสั่งอะไรไป
เออฉันสั่ง
หวานชื่นฉ่ำครับ
อุ้ยทำไมถ้วยใหญ่จัง
หวานชื่นฉ่ำเป็นของคู่รักกินสองคนจะต้องถ้วยใหญ่หน่อยครับจัมโบ้
อ๋อขอบคุณ อุ้ยแล้วจะหมดเหรอ
นั่นดิถ้วยใหญ่เบิ่มเทิ่มเลย
คุณเหรอคะรังเกียจมากที่จะกินด้วยกันน่ะฉันกินไม่หมดหรอก
ไม่รังเกียจไม่รังเกียจ
อือฮึอ่ะ
อืมอ่าอืม
<laughs> อืม
เออ
คุณเหรอคะ คุณเหรอ
ฮะ ครับ
เครื่องบอกเครื่องใจอะไรคะ
เออเปล่าครับ <laughs> ขอบคุณนะ เออจริงสิตอนนั้นที่ช่วยเอาเสี้ยนออกให้ผมเนี่ย
อืมเรื่องเล็กน้อยค่ะ คุณก็ช่วยต่อข้อให้ฉันไง
อืม ก็เหมือนกันแหละ
เออใช่สิที่อาจุนได้สายเหลืองก็เพราะคุณนั่นแหละที่ช่วยอ่ะ
พูดจริงๆแล้วจุ้นฉลาดมากนะครับเขามีพรสวรรค์ด้วย
ก็เพราะความฉลาดของเขาทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลยอ่ะ ครั้งนี้ก็อดทนได้มากเลยนะคุณเอาเขาอยู่
<laughs> พูดก็พูดเถอะนะการเรียนยูโดเป็นการฝึกฝนคนได้ดีอย่างเช่นธรรมะทแมงมีน้ำใจนักกีฬาอดทนอุตสาหะมีระเบียบวินัยมีสัมมาคารวะกตัญญูกับพ่อแม่รักห่วงใยลูกเมีย
คุณฝึกฝนมาหลายปีที่ว่ามาก็ครบหมดแล้วสิคะ
ไม่ขาดอยู่สองอย่าง
อร่อยนะ
อืมช่วยจดอยู่ครับ
<laughs>
默書，但是我樂於用自己的觸覺加構思。命運我未知，仍然來嘗試。